สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คน กลับมาพ้อบ่าวน้อย Channel พี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อย Channel เฮ็ดแซ่บๆมาฝากพี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้อง สินควายพี่น้อง มาคั่วกินพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง มา ก็มีหอมมีผักพี่น้อง มื้อนี้อยู่สวนผักเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีผักกระเจา แล้วก็มีผักอีเลิศพี่น้อง ผักอีเลิศ แล้วก็มีหอม หอมบั่ว หอมสั้นก็มีพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง มื้อนี้นะพี่น้อง ข้าวเจ้าพี่น้อง พอดีบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่สวนผักเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ มากินนำกัน แซ่บนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พี่น้อง ฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวกำลังฮ้อนๆเด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้อง คักพี่น้องอีก โอ้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง <laughs> พอดีตอนนี้แดดกำลังส่องมาพี่น้อง บ่ค่อยเห็นแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเนาะ เนาะ แซ่บๆเนาะ มีผักหลายอย่างนะพี่น้องเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง มีหอม มีหยังทั่วไปหมดพี่น้อง ผักอีเลิศก็มีพี่น้อง มาเด้อ แซ่บพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง มีเสียงไก่น้อย ไก่ใหญ่พี่น้อง ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง <laughs> กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผักพี่น้อง งามๆ พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง สินควายพี่น้อง ผักตรงนี้พี่น้องเลย ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษอภัยนำพี่น้องเด้อ ว่ามันฮ้อนหลายพี่น้อง ขออภัยนำพี่น้อง แดดมาพี่น้อง ทางหลังนี่แม่นผักหมดพี่น้อง นั่งบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันจะเหยียบผักพี่น้อง เรายืนเอาพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ครับพี่น้อง คักพี่น้อง สุดยอด ฮ้อนๆ เข้าพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง แซ่บเนาะ สุดยอด แซ่บหลาย พี่น้อง 30 กีบก็มีพี่น้อง แกงพี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้อง ครับผม หากันเฮ็ดได้ใหม่ๆ พี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง กินยากพี่น้อง แต่แซ่บดี นุ่มดีพี่น้อง ไก่น้อยมาแล้วพี่น้อง เมื่อยขาพี่น้อง ยืนนี่พี่น้อง เหยียบบ่ได้ทางหลังเลยพี่น้อง มีผักพี่น้อง ผักกาดหลายพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยสิถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ หอมพี่น้อง สินควายนี่แซ่บพี่น้อง มีตับนำพี่น้อง ตับควายพี่น้อง ปนกันพี่น้อง แซ่บเนาะ ไก่น้อยมาเต็มเลยพี่น้อง มากินนำกันบ่เนาะ ไก่น้อยมากินนำกันพี่น้อง นี่ๆๆ กินข้าว กินข้าวพี่น้อง กินข้าว กินข้าว แซ่บพี่น้อง อุ้ย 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 ลงไป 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 บ่าวน้อยเป็นคนที่ฮักไก่พี่น้อง ฮักไก่ตีพี่น้อง มักไก่ตีพี่น้อง ลูกไก่ตีพี่น้อง ลูกไก่ตีหมดพี่น้องเนี่ย ไหนอีกวะ ฮะ มากินวะ ฮะ กินนำกันวะ <coughs> อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ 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 มาหลายตัวพี่น้อง <laughs> แต่มีตัวเดียวเนี่ยพี่น้อง มันมา เข้ามาพี่น้อง บ่ย่าน นี่ นี่ กิน กิน กินพี่น้อง กิน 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 แซ่บ กินซี้นบ่ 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 เดี๋ยว ตอนน้อยๆ พี่น้อง ตอนใหญ่พี่น้อง มา กิน นี่แน่ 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 บ่กินวะ อิ่มแล้ววะ อุ้ย ท้องบักแง่ กินวะ บ่กิน กินลงไป โอ้ย โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ ใบไม้ตกไว้ใส่มา ข้างบน เอาล่ะพี่น้อง เมิดสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็บ่าวน้อยก็พามากินส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาฝากมาชมเนาะพี่น้อง ขอบอกขอบเจอแล้วพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดมาพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวน้อยก็ขอลาไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิให้เบิ่งทางหลังนี่พี่น้อง นี่ มีแต่ผักพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง ขอโทษนะ นี่พี่น้อง นี่ เหยียบบ่ได้พี่น้อง <laughs> ยืนกินเอาพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ